วันนี้ผมจะมาทำคลิปสอนภาษาอังกฤษนะครับ นะครับ ผมจะสอนแบบ basic เลย คือคำว่าอะไร ง่ายมาก ใครๆก็รู้ what นะครับ what หมายความว่าอะไรนะครับ ถ้า watch แบบนั้นน่ะ แปลว่าดู อีกความหมายหนึ่งก็แปลว่านาฬิกาข้อมือนะครับ ส่วนถ้า what แบบผมอะอะไรอะมันจะเป็น W H A T แปลว่าอะไร what แล้วทุกคนรู้ไหมว่า R เนี่ย What are you doing แปลว่า คุณกำลังทำอะไร อย่างเช่นแบบเราเจอฝรั่งแล้วฝรั่งกำลังทำอะไรไม่รู้เราไม่รู้เราก็พูดว่า What are you doing ถ้าเขาตอบว่า I'm cooking I'm playing game with my friend ก็เขาก็จะหมายความว่า ฉันเล่นเกมกับเพื่อนของฉัน ก็ผมก็จะมาสอนคำ dis disrespectful คำที่แปลว่าอะไรนะ ไม่มีมารยาท mom แปลว่าแม่ mother แปลว่าแม่ mommy แปลว่าแม่ มาม่าก็แปลว่าแม่ sister แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาว brother แปลว่า พี่ชายหรือน้องชาย man แปลว่าผู้ชาย girl อุ้ยไม่ใช่ man แปลว่าผู้ชาย woman แปลว่าผู้หญิง boy แปลว่าเด็กผู้ชาย girl แปลว่าเด็กผู้หญิง เพราะฉะนั้นใครที่สับสนว่า boy แปลว่าผู้ชายนะ คือมันไม่ใช่นะ แปลว่าเด็กผู้ชาย boy อ่ะใช้แทนเด็กผู้ชาย man อ่ะ หมายความว่าผู้ชายตรงๆเลยนะคะ เป็นผู้ชายที่แบบโตแล้วอ่ะ ส่วนผมก็ยังน่าจะเป็น boy อยู่ nose แปลว่าจมูก ไม่ใช่ note นะ nose N O S E แปลว่า nose แปลว่าจมูก hole แปลว่าหลุม ไม่ได้แปลว่ารูนะ หลุม H H หรือว่า H ก็ได้ ตัว H จะมีสองเสียงคือ H H H กับ H H เนี่ยมันจะสองเสียงนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว H แล้วกัน H O H O L E แปลว่าหลุม black hole ก็แปลว่าหลุมดำ black แปลว่าดำ ก็สีดำอ่ะ black แปลว่าสีดำ อย่าคิดลึกนะทุกคน B L A C K แปลว่า black ซึ่งแปลว่าสีดำ ส่วนถ้า back อีกอันนึงก็จะเป็น back แบบไม่มีตัว L ซึ่งจะเป็น B A C K แปลว่า หลังหรือด้านหลัง หรือว่า come back แปลว่ากลับมาหมายว่าแบบมีคนเดินอยู่ดี กลับมาเหมือนกันคล้ายๆเดินกลับมา come แปลว่ามา back แปลว่า back แปลว่าหลัง หรือว่าคือสำนวนภาษาไทยมันก็เป็นอย่างนี้นะทุกคน ก็
แม่ลองดู
Hair
วันนี้จะโชว์เต้นไหม
แปลว่าผม
โชว์เต้นไหม
hair แปลว่าผม
ถ้าพอก็บอกว่าพอนะ
ก็นะ hair ก็จะเป็นสะกดตัว H A I L H A I R แปลว่า hair แปลว่าผม ไม่ได้หมายถึงผมที่แบบ สวัสดีครับ ผมเป็นเด็กปัญญาอ่อนไม่รู้เรื่องครับ ผมไม่มี ไอ คิว เลยไม่ได้หมายความว่าผมแบบตัวเราเองนะหมายถึงผมที่อยู่บนหัวเราอะนั่นแหละ
อายุนี้อยากจะโชว์อะไรไหม
Clothes แปลว่าเสื้อหรือเสื้อผ้า bye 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 เราเจอกันคลิปหน้านะคะ bye bye พลังวิเศษปิดคลิป